แค่ไหนเขาสิ้นหวังกันไว้ รักยังได้บูชา
คุณพ่อ
ยายนิด
คุณพ่อคะ คุณพ่อพาลูกกลับบ้านด้วยเถอะนะคะ ลูกอดทนกับความอึดอัดที่นี่ไม่ไหวแล้วอะ ลูกอยากหย่ากับพันตรีประจักษ์ค่ะ
ทำใจดีๆลูกทำใจดีๆ ค่อยพูด ค่อยคิดดีก่อนไหมลูกนะคือเราเป็นผู้หญิงนะลูกถ้าเกิดว่าหย่าร้างไปเนี่ยมันจะเสียหายนะลูกนะพ่ออยากจะให้หนูนะอดทนอีกนิดนึงลูกนะ นะ
คุณพ่อคะ ลูกอดทนมามากพอแล้วนะคะ การที่คุณพ่อส่งลูกมาแต่งงานกับเขาอะแต่เขากลับเห็นลูกเป็นตัวประหลาด ทำไมคุณพ่อถึงไม่บอกความจริงกับลูกล่ะคะ ว่าคุณพ่อบังคับให้เขามาแต่งงานกับลูกเพื่อล้างหนี้ ทำไมคะคุณพ่อ
พ่อขอโทษลูก คือพ่อหลงคิดว่าพันตรีประจักษ์เขาจะเป็นคนดีไง เขาจะสามารถคุ้มครองดูแลลูกได้ไงแต่ที่ไหนได้เหมือนแม่เขาเลยอ่ะ
งั้นคุณพ่อก็ล้างหนี้เขาสิคะ เราจะได้หย่ากันแล้วเรื่องมันจะได้จบสักที
ไอ้เรื่องหย่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะลูกแต่ว่า พ่อไม่อยากให้หนูนะมีปมมีมลทินเหมือนคุณย่า
แต่มันเกี่ยวอะไรกับคุณย่าล่ะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณย่าพูดกับลูกก่อนสิ้นใจ มันจะเกี่ยวกับฝันร้ายที่คุณย่าฝันทุกคืน คุณย่าบอกว่าท่านทรมานมาก แล้วก็อยากให้ลูกช่วยกู้เกียรติให้ท่าน แต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ลูกคิดจริงๆลูกก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมคุณพ่อถึงอยากให้ลูกมาเป็นสะใภ้ของมหาศักดิ์ทั้งที่เขาดูถูกเราสารพัด
ความลับของคุณย่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ พ่ออยากให้ลูก อดทนอีกนิดหนึ่งลูกเอาลูกนะ ถือว่าพ่อขอร้องนะลูกนะ คือ แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรดีขึ้นมาเนี่ย พ่อสัญญาเลยลูก ว่าพ่อจะทำทุกอย่าง ไม่ให้ลูกลำบาก พ่อจะไม่ให้ลูกนะตกไปที่ปากของใครอ่ะ ฮะ ลูก ฮะ ฮะ
ผมไม่หลบหน้าครับคุณแม่ แต่งานผมไม่เสร็จจริงๆถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นครับ แค่นี้นะครับ
คุณมัวทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ทำไมถึงไม่กลับไปหาลูกสาวผม คุณจะปล่อยให้ลูกสาวผมอยู่ตามลำพังกับคนในบ้านที่มีแต่ผู้หญิงไม่ได้นะ
พอสักที เมื่อสักครู่แม่ผมโทรบังคับให้ผมกลับบ้าน และตอนนี้คุณมาบังคับให้ผมกลับมาอยู่ลูกสาวคุณ ตกลงว่าชีวิตของผม เป็นของผมหรือเปล่า
คุณต่างหากแล้ว ที่ไม่ทำให้ชีวิตเป็นของตัวคุณเองอะ พันตรีประจักษ์ ผู้เข้มแข็งผู้เด็ดเดี่ยวโอ๊ยหายไปไหนเนี่ยหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน
พันตรีประจักษ์คนนั้น ได้ตายไปตั้งแต่วันที่เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รักแล้ว
คุณจะเอาเรื่องนี้เป็นข้ออ้างที่ทำให้ชีวิตคุณล่มจมไม่ได้นะ ปัญหามันแค่ประติ๋วเอง แต่คุณทำเหมือนกับขี่ช้างจับตั๊กแตน
คุณ
ฟัง ผมยังพูดไม่จบ คุณเคยสัญญากับผม อย่างชายชาติทหารว่า คุณจะดูแลลูกสาวผมอย่างดีที่สุด
ผมจำได้ ผมจำสัญญาได้ทุกข้อ คุณย้ำผมตั้งกี่ครั้งแล้ว
แล้วทำไมต้องให้ลูกสาวผมออกจากบ้านไปอ่ะ ลูกสาวผมทำอะไรผิดอ่ะ วันนี้ผมไปหาลูกสาวผมที่บ้าน ผมเห็นลูกสาวผมกำลังทำงานบ้าน ทำในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดจะให้ลูกสาวผมทำแต่เธอก็ทำโดยไม่ปริปากบ่นด้วย มาดูคุณดิ ดูคุณดิ ทำท่าทางลูกสาวผมทำอะไรผิดอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าผมไม่เคย
ผมบอกให้ฟังไงเล่า ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายพอ เลิกขังตัวอยู่แต่ในนี้ ออกไปเผชิญหน้ากับความจริง แล้วก็ รับผิดชอบต่อคำพูดที่คุณสัญญาไว้กับผม เป็นทหารอะไร ทำตัวเหมือนกบในกะลา ขอถามหน่อย เคยให้โอกาสลูกสาวผมไหม ผมขอให้คุณให้เกียรติเธอบ้าง หรือจะให้ชาวบ้านเขานินทา ว่าพวกบ้าสัตว์เนี่ย ดีแต่รังแกลูกสะใภ้ เลิกทำตัวอยู่ในนี้ ออกมาเผชิญหน้ากับความจริง รับผิดชอบต่อคำพูดที่คุณสัญญาไว้กับผม
ลองใหม่ค่ะ
กดดีๆสิ
อ้าว ดีแล้วอะป้าไฟไม่ติดเลยค่ะคุณนิดทำยังไงดีล่ะคะ งั้นเดี๋ยวฉันปีนขึ้นไปดูเอง
อุ้ยโอ้ยคุณนี่ค่ะอุ้ยระวังค่ะเก่าอะไรอย่างนั้น
ไม่เป็นไรหรอกป้าแค่นี้เอง
เอา ดีๆค่ะโอ้ยดูสิ ยืนดีๆนะคะ
จ้า
มือยันเข้าไปอ่ะโอ้ยตายละ
อุ้ย เฮ้ยเกือบแล้วค่ะ อุ้ย
ใหญ่
คราวหลังจะทำแบบนี้อีก ตกลงมามันไม่คุ้ม ฉันขี้เกียจดูแลเธอ ป้าทอง
คะ
พรุ่งนี้ทำอาหารเช้าให้ฉันด้วย
คุณอยากจะนอนที่นี่เหรอคะ
เธอฉันรอเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา